สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 นะครับ เราเกาะติดสถานการณ์ น้ำท่วม ในเขตอำเภอเคียนซานะครับ เนื่องจากฝนตกหนักยาวประมาณ 3-4 วันด้วยกันนะครับทั้งคืนทั้งวันกันเลยทีเดียวตอนนี้เกิดภาวะน้ำท่วมหลายพื้นที่ของอำเภอเคียนซานะครับโดยเฉพาะแถววัดเพ็งนะฮะแล้วก็ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือตำบลอรัญคำวารีกันตอนนี้ถนนตัดขาดแล้วพี่น้องชาวบ้านอพยพ นะฮะมาอยู่ข้างถนนกันเป็นแถวเลยนอกจากนั้นก็ยังมี แถวบ้านคลองโรกันด้วยตำบลพ่วงพรมคอนกันนะครับตอนนี้บรรยากาศนะฮะพี่น้องชาวบ้านก็ ยกยอ ได้อาหารกินกระทังชีวิตไปก่อนนะเพราะว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้ถือว่า ค่อนข้างจะลำบากกันนิดหนึ่งนะฮะตอนนี้น้ำกำลังขึ้นอยู่นะครับ ฝนก็ จะตกกันอีกนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะไปสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอนายสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซากันนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์ชาวบ้านรายละเอียดต่างๆให้ พี่น้องได้ รู้เรื่องราวต่างๆและให้เฝ้าระวัง ในช่วงวิกฤตน้ำท่วมหนักครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซาครับวันนี้ เที่ยงของวันที่1 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้ รายงานสถานการณ์น้ำท่วมของอำเภอเคียนซา มีฝนตกหนักในพื้นที่ในวันที่ 29 นะครับฝนตกหนัก วัดปริมาณน้ำฝนประมาณ 150 มิลลิเมตรนะครับนั้นตกมากทำให้น้ำท่วมบริเวณที่ พื้นที่ของอำเภอเคียนซาเกือบทุกหมู่บ้านนะครับน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากระบายไม่ทันแล้วก็มีปริมาณมากนะครับประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่าน้ำท่วมในเข้าไปในบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่การเกษตรนะครับ แต่ว่า ประมาณวันเดียวก็ลดเกือบจะหมดแล้วนะครับยกเว้นในที่ลุ่มต่ำฝนตกหนักดังกล่าวนะครับทำให้ส่งผล อีกด้านหนึ่งก็คือบริเวณแม่น้ำตาปี ซึ่งเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์นะครับในเคียนซาเรา ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่มรวดเร็วนะครับเนื่องจากว่ารับ น้ำฝนที่ตกหนักในช่วงที่ผ่านมานะครับ ขณะนี้ทราบว่ามีน้ำทะเลหนุนแล้วก็ระดับน้ำในแม่น้ำตาปีโดยรวมค่อนข้าง ท่วม บริเวณพื้นที่แล้วนะครับแล้วก็น้ำก้อนใหญ่จากจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะเข้ามาสมทบในช่วงวันสองวันนี้นะครับฉะนั้น คาดหมาย สถานการณ์ในอีก 2-3 วันข้างหน้าก็จะมีน้ำท่วมสูงขึ้นมาอีกสัก ระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ลดลงไปถ้าหากว่าไม่มีฝนเพิ่มนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูปริมาณฝนที่จะตกในห่วงถัดจากนี้อีก 2-3 วันนะครับ ประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำตาปีนะครับอันนี้ก็ขอแจ้งเตือนให้ท่านได้เก็บข้าวของ ให้อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับและที่สำคัญที่สุด พี่น้องที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับเช่นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุอันนี้ถ้าหากว่าอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำขอให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดถ้าจำเป็นก็ขอให้เคลื่อนย้ายมา อยู่ที่ปลอดภัยอยู่ด้านที่สูงไว้ในช่วงนี้นะครับสถานการณ์ในปัจจุบันก็ยังมี กลุ่มฝนอยู่บ้างนะครับคาดว่าอาจจะมีฝนตกอีกในระยะต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในแม่น้ำตาปีของอำเภอเคียนซานะครับก็จะตลอดแนวนะครับตั้งแต่ตำบลพ่วงคลุมคอนที่ บ้านคลองโรหมู่ที่5ตำบลพ่วงคลุมคอนนะครับอันนี้ก็น้ำท่วมมาประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานี้น้ำข้ามถนนแล้วนะครับแต่ว่ารถยังพอสามารถสัญจรไปมาได้นะครับวันนี้ทราบว่ามีปริมาณน้ำลดลงประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะครับ ปริมาณน้ำก็คิดว่าคงรอรับน้ำก้อนใหญ่จากจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านล่างลงมาก็เป็นตำบลอรัญคามวารีตรงนี้นะครับใกล้ๆวัดอรัญคามวารีก็จะมีถนนสายอรัญคามวารีไปที่ตำบลท่าชีนะครับอันนี้ระดับน้ำก็ท่วม พื้นผิวถนนประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะครับรถก็ยังพอสามารถสัญจรได้ด้วยความระมัดระวังนะครับ พ้นจาก อรัญคามวารีก็ที่ตำบลเคียนซานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งริมฝั่งแม่น้ำก็จะมีน้ำท่วมขัง ถนนสายในหมู่บ้านบ้างนะครับรถไม่สามารถสัญจรได้แต่ก็จะมีถนนสายหลักสัญจรได้ตามปกตินะครับซึ่ง ขอแจ้งเตือนไปยังทุกๆบ้านนะครับก็ได้ระมัดระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมจิตรกรพุทธิสาวงศ์ครับกำนันตำบลอรัญคามวารีครับ วันนี้สถานการณ์น้ำนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเข้ามา ดูแลพี่น้องประชากรในหมู่3ตำบลอรัญนะครับ ก็สำรวจ พื้นที่ความเสียหายและก็ เยี่ยมเยียนพี่น้องชาวบ้าน ที่ติดอยู่ริมน้ำ ตอนนี้ก็สังเกตได้ว่าน้ำลดลงประมาณ2 เซนแต่คาดว่าถ้ามีน้ำเหนือ ไหลมาเพิ่มอีกก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับ เรื่องทางสัญจรถนนสาย อรัญท่าชีนะครับตอนนี้รถยังผ่านไม่ได้ แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปครับ
สุนิสาดินมาดค่ะ น้ำท่วมทุกปีนนไทยนี่ชาวบ้านเดือดร้อนจะไปไฟหนาซ่านนก็ไม่ได้การไปมามันลำบากซึ่งอยากให้ช่วยตำนนในช่วงวันนี้สักนิดว่าช่วยแก้ไขให้น้ำท่วมแบบนี้ พอทุกปีเลย ไอ้พืชผลการเกษตรเสียหายมากค่ะซึ่งอยากให้ช่วยเหลือชาวบ้านตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับนายกิติพงษ์ชูแก้วครับผม หมู่5บ้านเลขที่197บ้านคลองโรครับผม ครับคนกระตกครับประมาณ4-5 วันครับนะแล้วก็น้ำก็ได้เริ่มมาจากนัวครับหมู่บ้านหมู่7หมู่9หมู่11ครับ ได้เลยมาเลยก็ลงมาเมื่อคืนวันที่ 30ครับนะเลยก็มาผ่านแค่บ้านเราก็คือนี้ครับมาเริ่มวันที่จนมาถึงวันนี้ครับผม ครับ ก็น้ำก็เริ่มลดเมื่อช่วงแต่ว่าประมาณบ่าย 2ครับเมื่อลดวันที่30ครับ ก็วันนี้
ถนนสัญจรได้ไหม
ถนนสัญจรได้ครับได้ครับเพราะว่ายังไม่ข้ามนุ่นตอนนี้ครับตรงนี้ครับการรถคันนี้รถตรงๆประมาณก็เกือบโซ่เลยครับผม
ตรงนี้ก็เรียกบ้านได้ครับ
ตรงนี้บ้านคลองโลครับหมู่5ครับตำบลพวงครับ
ผมนายอำเภอเคียนซานะครับ <laughs> มาเยี่ยมเห็นน้ำท่วมหมากปันรื้อมั้งครับปีนี้น้ำกับปีที่ผ่านมาบอกรื้อมั้ง
ก็ท่วมปีแล้ว
ปกติอ่ะ
ค่ะปีแล้ววันเยอะกว่านี้
ปีนี้ก็ทบกับส่วนรวมปันรื้อมั้งในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านนั้นคงไม่มาเตาไรค่ะแต่ว่ารอบข้างเขามาเขาเยอะ ค่ะ
วันนี้มายกย่อไม่ทราบพ้นบันรื้อมั้ง ได้มั้งไม่ค่อยมีปลาแต่ไรนะครับโอเคครับเป็นวิถีชีวิตก็พวกเราเวลาน้ำท่วมก็ ยกย่อ นะครับครับครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus